ความปลาบปลื้มของชาวน่านในพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหามงคล เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 เวลา 16:30 น.ชาวจังหวัดน่านร่วมใจกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล แด่พลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด อายุวัฒนมงคลครบ 40 ปี ณ พระวิหารหลวง วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน
อายังโขสา ภเวมัชฌิมาปฏิปทาตถา นะอภิสัม
พิธีนี้จัดขึ้นอย่างสมเกียรติ โดยมีพระเดชพระคุณพระวชิราภินันท์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนำถวายพระพร ขณะที่นายติราช นาถปุญโญฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของพิธีมหามงคลนี้ บทเพลงมนต์รักพระธาตุช้างค้ำ ค้ำจุนชีวิต ที่ขับร้องโดยหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ ศิลปินของประชาชน ร่วมด้วยการรำถวายเป็นพระราชกุศลอย่างอ่อนช้อย จากนางรำกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่าน กว่า 50 ชีวิต ณ บริเวณด้านหน้าพระธาตุช้างค้ำ ค้ำจุนชีวิต อันศักดิ์สิทธิ์อายุ 619 ปี
ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวาย กราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรีศรีศากยามุนี มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน
บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสง่างาม และความปลาบปลื้มปิติของพี่น้องชาวน่าน ที่ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และความเคารพศรัทธาอย่างสูงสุด นี่คืออีกหนึ่งวันที่สะท้อนถึงพลังแห่งศรัทธา ความร่วมมือร่วมใจ และความรักที่ชาวจังหวัดน่าน มีต่อพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจของผู้ร่วมงานทุกคน ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรง และเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป สาธุ
ศรีสากยามุนี มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน ให้ครอบครัวและการงานให้ทางบ้านทุกคนโชคดีขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน